ยายแพนจับเก็บจนว่าได้นั่น เอ้ย เห็ดอีหยังกันล่ะผู้เฒ่า
เอาเลยค่ะ
เห็ดหยังล่ะยาย คือเก็บกันคักแน่แท้
ยาย อันนี้สีดำมันเหมือนกันไหม ดูให้หนูหน่อย
ไหน
นี่
เออ แบบเดียวกัน
บ่
มันสิมีสองแบบ มันสิมีแบบสีอันนี้นำนะ สีน้ำตาล
เบิ่งเด้อพี่น้อง มันยุบเบิดแล้วแม่ยายเจิน ตัวยุบก็มี ตัวขึ้นใหม่ก็มีเนาะ เอ้ยพี่
เก็บม่วนเก็บงัน
เออ นี่ไง
บ่เห็นหล่ะล่าสุด อย่าบังตาหนู
อย่าบังตาหนูสิแม่ เอ้ย เต็มตาจุ่มบุ่มป่ะ
พอได้เก็บอยู่ เคลียร์ขึ้นเจ้า